กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะล่าสุดค่ะแบงค์ชาติค่ะก็ได้ออกมาสั่งห้ามกับทางแบงค์พาณิชย์นะคะว่าไม่ให้บังคับขายประกันพ่วงกับสินเชื่อค่ะหลังจากที่ผ่านมานะคะทางกลุ่มลูกค้าค่ะก็เกิดความสับสนในเรื่องของข้อมูลต่างๆในเรื่องของสินเชื่อและก็ประกันเองอีกทั้งยังไม่ได้รับความสะดวกในเรื่องของค่าสินไหมทดแทนนั่นด้วยค่ะ นางสาลินีวังตาลผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินของแบงก์ชาตินะคะก็บอกว่าทางแบงก์ชาติค่ะได้เชิญผู้บริหารธนาคารพาณิชย์เข้าหารือพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.โดยได้กำชับให้ธนาคารพาณิชย์หรือว่าแบงก์พาณิชย์ต่างๆนะคะห้ามบังคับขายสินเชื่อพ่วงประกันและให้สิทธิ์กับลูกค้าในการตัดสินใจเลือกบริษัทประกันด้วยตนเองรวมถึงให้ข้อให้ใช้ข้อความค่ะที่เข้าใจง่ายในการเสนอสินเชื่อและประกันกับลูกค้าเพราะว่าที่ผ่านมานะคะมีรายละเอียดและความซับซ้อนจนอาจทำให้ลูกค้ามีความเข้าใจที่สับสนสุดท้ายให้สาขาธนาคารพาณิชย์ค่ะดูแลลูกค้าหลังจากที่ซื้อประกันด้วยเพราะถือว่าเป็นนายหน้าที่เป็นตัวแทนของลูกค้าหลังพบว่าที่ผ่านมานะคะมีกรณีที่มีข้อร้องเรียนมามากมายค่ะว่าไม่ได้รับความสะดวกในเรื่องของการรับค่าสินไหมทดแทน ทั้งนี้นะคะผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินของแบงก์ชาตินะคะก็ยังได้กำชับให้ธนาคารพาณิชย์ค่ะอย่านำข้อมูลของลูกค้าไปใช้หรือให้กับบริษัทในเครือเพื่อขายผลิตภัณฑ์การเงินทางโทรศัพท์โดยไม่ได้รับการยินยอมจากลูกค้าเพราะอาจจะมีความผิดหากร่างพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมีผลบังคับใช้โดยจะมีทั้งโทษจำคุกและปรับซึ่งขณะนี้นะคะพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ระหว่างการเตรียมนำเข้าการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรขณะเดียวกันผู้บริโภคก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกการเปิดเผยข้อมูลให้กับธนาคารด้วยหากพบว่ามีการรบกวนจนมากเกินไป ช่วงที่ผ่านมาก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะมีนะคะที่มีสายโทรเข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะในเรื่องของการขายประกันขายสินเชื่อและก็ในเรื่องของการ การลงทุนในเรื่องของการเงินต่างๆเองนะคะนี่ก็น่าจะเป็นส่วนช่วยทำให้คุณผู้บริโภคหรือว่าคุณผู้ชมเองน่าจะดีมากขึ้นนะคะต่อกันด้วยค่ะในเรื่องของการที่กรมสรรพากรนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเตรียมพร้อมที่จะหาเงินค่ะมาจ่ายคืนให้กับลูกค้านะคะที่เป็นยอดของการจ่ายภาษีคืนให้กับรถยนต์คันแรกอีกด้วยค่ะ นายสมชายพูลสวัสดิ์ค่ะอธิบดีกรมสรรพสามิตนะคะก็ระบุว่าจะมีการนำเงินงบกลางที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะอนุมัติจำนวน แปดพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทไปจ่ายให้ไปจ่ายให้กับผู้ที่ใช้สิทธิ์ในโครงการรถคันแรกที่ยังไม่ได้รับเงินคืนซึ่งจากวงเงินที่ได้รับในครั้งนี้จะสามารถจ่ายได้จนถึงเดือนกรกฎาคมจากนั้นหากว่ายังไม่มีรัฐบาลใหม่ก็จะทำเรื่องเสนอกับทางกระทรวงการคลังเพื่อขอใช้งบกลางอีกรอบตามวิธีการเดิมซึ่งวงเงินเดิมทั้งหมดที่กรมสรรพสามิตยังขาดอยู่ในการที่จะต้องจ่ายคืนภาษีในโครงการดังกล่าวจนถึงเดือนกันยายนและจะมีจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทซึ่งเมื่อได้รับงบกลางงบกลางนะคะประมาณ แปดพัน ล้านบาทแล้วก็ยังคงเหลือเม็ดเงินที่ขาดอยู่อีกประมาณ ห้าพัน ล้านบาททั้งนี้ค่ะทางอธิบดีกรมสรรพสามิตนะคะก็บอกว่าการยืมงบการยืมงบกลางนะคะเพื่อจ่ายในในในโครงการนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องนำเงินให้กรมบัญชีกลางเหมือนกับกรณีโครงการรับจำนำข้าวเพราะเป็นเงินแบบให้เปล่าแล้วก็ยอมรับว่าอาจจะเกิดปัญหาความล่าช้าในการจ่ายเงินได้บ้างเนื่องจากมีขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ได้รับเงินคืนด้วย กรมสรรพสามิตเองนะคะก็เตรียมพร้อมที่จะนำเงินนะคะจ่ายคืนให้กับผู้ที่ใช้สิทธิ์นะคะภาษีคืนภาษีในเรื่องของโครงการรถยนต์คันแรกค่ะขณะที่ทางคลังเองนะคะก็ได้รับการอนุมัติจากมติของครม.แล้วเพื่อที่จะนำเงินอีก ห้าพัน ล้านบาทนะคะมาใช้จ่ายในโครงการนี้ด้วยค่ะ นายธนุศักดิ์เล็กอุทัยค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็เปิดเผยค่ะถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะก็ที่ประชุมค่ะมีมติเห็นชอบอนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทตามที่ทางกระทรวงการคลังได้เสนอมานะคะเพื่อคืนภาษีให้กับประชาชนที่เข้าโครงการคืนภาษีสัมปทานมิตรรถยนต์คันแรกระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่ออนุมัติต่อไปทั้งนี้เดิมนะคะคลังได้ขออนุมัติวงเงินจากงบกลางทั้งสิ้นแล้วเป็นจำนวน แปดพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทเพื่อจ่ายคืนให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการโครงการนะคะระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมแล้วนะคะเป็นระยะเวลา ห้า เดือนแต่สำนักงบประมาณนะคะก็เสนอแนะว่าควรที่จะอนุมัติงบประมาณเพียง สาม เดือนก่อนคือระหว่างเดือนพฤษภาไปจนถึงเดือนกรกฎาคมเพื่อให้สอดคล้องกับการที่กกต.คาดการณ์ว่าอาจจะกำหนดการเลือกตั้งได้ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการก่อภาระผูกพันกับรัฐบาลต่อไปนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วในวันนี้นะคะทางกสท.ค่ะก็เตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์กรณีบอลโลกต่อศาลปกครองสูงสุดในวันนี้หลังจากที่จบรายการนี้ด้วยค่ะ ดร.นทีสุกลรัตน์ค่ะรองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทนะคะในฐานะประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสทค่ะก็บอกว่าหลังจากที่ศาลปกครองนะคะศาลปกครองกลางค่ะได้มีคำพิพากษากรณีการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพันสิบสี่ ทางกสทค่ะก็ได้รับทราบผลคำพิพากษาของศาลปกครองกลางและได้มีมติในการอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดในวันนี้ทั้งนี้ค่ะทางประธานกสทค่ะก็ได้เน้นย้ำค่ะว่าตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมานะคะประชาชนได้รับชมฟุตบอลโลกผ่านฟรีทีวีโดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายซึ่งผลคำพิพากษาจากศาลปกครองกลางก็เป็นการยืนยันว่าในอนาคตฟุตบอลโลกจะต้องเผยแพร่ผ่านฟรีทีวีโดยที่ประชาชนไม่ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยเช่นกันและในการอุทธรณ์ในครั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนคนไทยทุกคน ทั้งหมดนี้นะคะเชื่อว่าแฟนๆคอบอลนะคะหลายๆคนที่ติดตามรอชมฟุตบอลโลกในปีนี้กันอยู่ก็คงเตรียมที่จะลุ้นใจจดใจจ่อเหมือนกันค่ะว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแต่เชื่อว่าก็น่าจะเป็นผลดีต่อประชาชนทุกคนที่เตรียมรอชมฟุตบอลโลกกันอยู่ในอนาคตนี้เองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันและกนกเอ่อดิฉันนะคะและทีมงานคงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ